ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแต่ราคา
ตามติดมาด้วยบูติกสตรีนะฮะบูติกสตรีฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้
1,180 บาท ขาย
ทั้งเสื้อกันหนาวทั้งอะไรเยอะแยะแล้วก็
990 บาทนะครับ ตกราคา 400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ
ราคาเริ่มต้นที่
ซื้อหนึ่ง
200บาทแค่นั้นเองบูติกสตรีเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนะครับผมจะ
แถมให้อีกหนึ่งนะครับ เชิญนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับท่านชอบสไตล์
พาชมปั๊บปั๊บปั๊บนี่
กางเกงยีนนะผู้หญิงใส่สวยนะครับกางเกงยีนนะผู้ชายก็
อันนี้ 590 บาท บูติกสตรีโอมินะฮะโอมิโอมิ
ใส่เท่นะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับจากราคา
แฟชั่นเกาหลีแฟชั่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นสิ
1,180 บาทนะครับ ขายเพียง 990 บาทเท่านั้นนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่แฟชั่นญี่ปุ่นนะครับ นานอันนี้ 200 บาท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 น
ที่ลานโปรโมชั่นนะครับโดยเฉพาะกระเป๋าแฟชั่นนะครับ
ี่ 200 บาท ฝั่งนี้ 200 บาทนะครับโอมินะฮะโอมิโอมิโอมิเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้คุณลูกค้าได้
สวยๆงามนะครับมีทั้งแบบกระเป๋าสะพายนะครับ กระเป๋าถือนะครับสะพายบ่าสะพายไหล่นะครับ
เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับคุณลูกค้านะ
สะพายหน้าสะพายหลังนะครับ
โอมิโอมิ ฝั่งนี้
จากราคา
อันนี้แถวแรกก็จะเป็น
ปกตินะครับเราขาย
290 บาทนะ 290 บาท
620 บาทนะครับ แต่ไม่ขายนะครับ เราขายเพียง
แถวที่ 2 200 บาทนี
199 บาทนะค่รับใบละ
200บาทคุณลูกค้าอันนี้ 200 บาทนะ
199 บาทซื้อ 2 ใบจ่าย 300 บาทเท่านั้นนะครับ
200บาท 200 บาท แถวนี้
เดี๋ยวนะครับ กระเป๋าสวยๆงามนะครับนำมาให้ท่านลูกค้า
159 บาท 159 บาทนะคุณลูกค้านะ
เรียกซื้อเรียกดูนะครับทั้งแบบสะพายหน้า
นี่ป้ายบอกไว้ 159 บาทเห็นไหม
สะพายหลังนะครับ
นี่อยู่บริเวณตรงนี้นะคุณลูกค้าไปช้าๆ
แบบสะพายบ่า สะพายไหล่แบบถือนะครับ
ให้คุณลูกค้าได้มองเห็นนะครับ
ใบละ
ให้ได้มองเห็น
199 บาทนะครับ แต่ราคาปกตินะครับ
นี่ สไตล์การแต่งตัวจะเป็นอย่างนี้คุณลูกค้าอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนะครับ
ที่เราขาย 620 บาท 770 บาทนะครับ
นี่
แต่เราขายเพียง
โอมินะฮะโอมินะเสื้อผ้าแฟชั่นของโอมินะครับ
199 ทุกใบ นะครับแต่ถ้าลูกค้าซื้อ
ฝั่งนี้
2 ใบจ่าย 300 นะครับ
290 บาทแล้วก็
เชิญนะครับ
200 บาทนี่290 บาทกับ 200 บาท
199 บาททุกใบนะครับท่านลูกค้า
159 บาทนะ
ซื้อ 2 ใบจ่าย 300 นะครับตกใบละ
โอมินะครับโอมิ มาแล้วมาแล้วแฟชั่นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับคุณลูกค้า
150 บาทเท่านั้นนะครับ เชิญครับโอกาสที่สวยงามนะครับอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะครับ
แฟชั่นแบบ สวยๆเยอะแยะมากมาย นี่ก็
กระเป๋าที่สวยงามนะครับ
350บาท
แบบสะพายหน้าสะพายหลังนะครับโอกาสที่สวยงามนะครับ
350 บาท อยู่จุดนี้บริเวณนี้นะครับกับสินค้าราคาถูก
ไม้ท่านเรียกซื้อเรียกสวมใส่ดูนะครับเดี๋ยวครับ
พิเศษพิเศษพิเศษมากมายเลยคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้นะครับ กับโปรโมชั่น 1 ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับตรงนี้นะฮะ
ซื้อ 2ใบ 300บาทนะท่านลูกค้าเอาไปเลยนะครับ
นี่โอมิผ่าน
แบบสะพาย